สวัสดีครับ อ้าวกล้องหายไปไหนหมดเนี่ย
ทางนี้
อ๋อทางนี้ สวัสดีครับ ผมสรวบุญจันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ พบกับ Monkey News วันนี้เป็นภาพบรรยากาศ MonkeyEveryday Mock Exam นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยครับจากบรรยากาศตอนเช้ามีน้องๆเข้ามาสนใจในการสอบเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ Mock Exam ในครั้งนี้ สังเกตได้จากจำนวนคนที่ต่อแถวกันยาวเหยียดในตอนเช้า ตรงนู่นเลยนะครับ นู่นนะ นู่นไปซูมออกเลยซูมออกเลยเนี่ยนอกโลกก็ยังเห็นเลยเนี่ยต่อแถวออกไปนู่นนะดวงอาทิตย์เลยเป็นไงครับสุดยอดเลยใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ก็คือช่วงเวลาที่น้องเขากำลังทำข้อสอบกันอยู่ เดี๋ยวหลังจากที่น้องเขาสอบเสร็จเราจะมาสัมภาษณ์ความคิดเห็นของน้องๆในการสอบครั้งนี้กันครับ แล้วพบกันในช่วงถัดไปครับ อ๋อครับ กินด้วยครับกินด้วย กินด้วยกินด้วย
เว็บไซต์เรียนออนไลน์ที่ร้อนแรงที่สุด กับผู้เรียนออนไลน์มากกว่า 150,000 คน ตัวช่วยสุดปัง แบบตะโกน สมัครเลย
ตอนนี้เราก็กำลังจะมาสัมภาษณ์เหยื่อของเราที่พบเจอกับการสอบที่โหดร้ายนะครับเหมือนในข่าวอ่ะ อะไรมานะเดี๋ยวแต่ว่าเบอร์แบบโมเสกไม่สวยพี่แบบขอค่าตาได้ป่ะลองมองที่กล้องเรามองที่กล้องไปเลยขอแบบค่าตาค่าตามันเหมือนดีไปเนาะงั้นพี่เปลี่ยนเป็นแบบว่าเอาหน้าพี่จ๋อแปะเอาไปแล้วกันลองมองที่กล้องมองกล้องไว้เอาหน้าพี่จ๋อแปะไปหรือว่าเราไม่มีดีน้องอนุญาตให้พี่แบบถ่ายวิดีโอแบบเห็นหน้าเราอนุญาตเนาะงั้นไม่โดน PDPA นะฟ้องพี่ไม่ได้นะพูดแล้วนะ โอเคครับตอนนี้น้องๆก็ได้สอบเสร็จกันแล้วนะครับช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
เออคิดว่าต้องกลับไปทบทวนแล้วก็
แป๊บเดียวขอแนะนำตัวเองก่อนใจเย็นๆสำหรับการมาสอบวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เออก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ
ส่วนตัวคิดว่ายากยากมากเลยค่ะแบบว่าเราไม่ได้มีพื้นฐานเกี่ยวกับด้านคณิตเพราะว่านี่เรียนสายศิลป์ค่ะก็เลยแบบว่างงในโจทย์บางโจทย์มากเพราะว่าไม่รู้สูตร
เหมือนกันค่ะก็คือไม่ได้อ่านแนวข้อสอบมาก่อนเลยแล้วพอมาสอบก็มีบางส่วนที่ทำได้บ้างแล้วก็ทำไม่ได้บ้าง
รู้สึกยังไงกับการแบบที่ได้มาสอบจริงตรงนี้
ก็รู้สึกหนาวครับเย็นมาก มือเย็นหมดแล้ว แล้วก็ตื่นเต้นใช่เพราะว่าได้ลองมันได้ลองซ้อมข้อสอบจริง
ของผมก็ไกลแต่ก็มาเพื่อทดลองสอบก็ยากเลย
ไกลนี่มาจากไหนเนี่ยแบบดาวอังคารดวงจันทร์ว่าแบบ
อ๋อ มาจากกาแล็กซี่ส่วนอื่นเลยครับ
อ๋อมาไกลอะเนี่ย
อ๋อ มาไกลมากครับ
ขี่อะไรมาเนี่ย
ขี่รถจักรยานนะครับ
อันนี้ ET ไปเนี่ยปั่นจักรยานมา เคยดูนะเกิดทัน EP ไหม
ไม่ทันคืออะไร
มันเป็นหนังเก่าแล้วครับพี่แก่เองแล้วโทษที <laughs> น้องเลือกสอบวิชาอะไรครับในตอนบ่าย
TPAT 3ครับ
ข้อสอบเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยากพอสมควรครับแต่ก็พอทำได้ครับ
ยากนี้ส่วนใหญ่ยากที่ part ไหนของ TPAT 3ครับ
part ต้นๆนะครับเป็นอนุกรมมันคิดเยอะนิดนึงครับ
ก็ยากอยู่ครับผมว่ายากอยู่โดยเฉพาะ part 2ครับ
ยากค่ะ <laughs> สำหรับหนูคิดว่ายาก
แล้วแต่ part ด้วย ถ้าสมมติว่าไม่เคยฝึกทำข้อสอบหรือว่ายังไม่มีเนื้อหามากพอก็จะรู้สึกว่ายากมากๆ แต่ว่าถ้าฝึกอย่าง part 2เนี้ยถ้าฝึกดูรูปฝึกอะไรมาก็สามารถทำได้อะไรพวกนี้
สำหรับหนูคิดว่ามันยากตรงบริหารเวลาค่ะ มันมี3 part เราต้องแบบบริหารเวลาให้ดีเพื่อที่เราจะทำข้อสอบให้ได้หมดอะค่ะ
แล้วก็สำหรับหนูหนูคิดว่าแบบ part อังกฤษอะยากตรงที่มันมี idiom เยอะ คือหนูเป็นคนที่ไม่ถนัด idiom เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าแบบมันยาก ต้องอ่าน idiom เยอะ
ก็ข้อสอบก็ยากอยู่ครับ โดยเฉพาะตรงภาษาอังกฤษก็ค่อนข้างยากอยู่ ระดับหนึ่ง แล้วก็ส่วนที่การคิดอย่างมีเหตุผลผมก็พอทำได้อยู่ครับจะมีแบบว่าติดตรงพวกภาพครับ มันแบบต้องใช้สมองคิดภาพอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อนุกรมที่แบบมันต้องคิดเลขตามไปด้วย มันก็เลยแบบคิดช้าครับผมยิ่งผมคิดช้าด้วย
ได้เตรียมตัวมาปะ
ไม่ได้เตรียมตัวเลยค่ะ วัดใจเลยแบบชิลลี่ฟูสุดๆ วัดใจเลยแบบชิลลี่ฟูสุดๆ
ภาษาอังกฤษเนี่ยยากไหมครับ
ก็ ยากอยู่นะคะยากอยู่
แล้วเราพอจะมี IG ไหมครับ
ฮะ IG หนูมีค่ะมี _n 3ตัวแล้วก็ oey _nt รักแฟนมากค่ะ เอ้ยไม่ใช่
จากการที่น้องทำข้อสอบอะไรครับ IG อะไรครับ
IG R T T P D X S S ครับ
ไม่คิดว่าพี่เป็นคนแปลกๆบ้างเหรอ <laughs> คำถามแบบไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะ นี่คือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าพนักงาน MonkeyEveryday พวกเขาเป็นอะไรกัน พวกเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตปกติเหมือนที่คนอื่นเป็นกัน สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มักใช้ชีวิตตามใจตัวเอง และเป็นตัวของตัวเองอย่างที่สุด คิดว่าบรรยากาศในห้องสอบนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
หนาวค่ะ แล้วก็กดดันมากเพราะพี่ข้างหลังยืนกดดัน เขายืนเหมือนมีอะไรจ้องตลอดเวลา
แล้วคิดว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าการสอบครั้งนี้มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากหรือเปล่า
ใกล้เคียงค่ะ เพราะว่าเหมือนแรงกดดันมาทุกสารทิศเลยค่ะ
กดดันตรงที่แบบว่าเห็นเพื่อนๆข้างๆทำเสร็จก่อนเนี่ยครับแต่เรายังทำไม่ถึงครึ่งเล่มเลยครับ
ว่าก็เหมือนอยู่ครับผมรู้สึกกดดันไปด้วยครับ
ทำไมถึงรู้สึกกดดันนะครับ
หนาวครับ
ถ้าผมอยากติดเรื่องหนึ่งก็คือติดเรื่องแอร์ครับเพราะว่ามันหนาวเกินไป
ถ้าพี่แก้ปัญหาโดยการแบบแจกเสื้อกันหนาวเลยอย่างนี้โอเคไหม
อ๋อโอเคแล้วครับ
โอเคโอเคพี่อยากถามว่าน้องคิดยังไงกับข้อสอบ TCAS นะครับรูปแบบการสอบในปีนี้ครับในปี 66
ผมว่าการสอบรอบนี้มันบีบไปมากเลยครับ เพราะว่ามันไม่ผมทำให้มีเวลาอ่านหนังสือมากพอครับ
คิดเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าเราบีบเกินไปครับแล้วก็สอบได้แค่ครั้งเดียวเลยครับไม่มีแก้ตัวอะไรเลย แล้วก็แถมเวลาที่อ่านเนี่ยก็มีแค่1-2 เดือนเองที่ผมมีในตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านไปได้หรือเปล่า
ยกตัวอย่างมาสักข้อได้ไหมครับว่าข้อไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบไม่ได้เลย คิดว่าเราควรจะอ่านเรื่องอะไรในการที่แบบจะเตรียมสอบในช่วง 10 ธันวานี้
ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยี พวกอวกาศ พวกเขาเรียกอะไรอุตสาหกรรมอะไรพวกเนี้ยครับ
ก็ผมเกี่ยวกับฟิสิกส์สูตรอะไรอย่างนี้ แล้วก็ฝึกทำโจทย์บ่อยๆครับ พวกอนุกรมอะไรอย่างนี้ครับ
งั้นแสดงว่าแบบเรากังวลกันคนละส่วนถูกไหมครับ
รู้แล้วค่ะ บอกว่าจะเตรียมตัวในด้านแบบสูตรหรือว่าสำนวนที่ยังไม่แม่นพอได้
ต้องไปอ่านเพิ่มครับ อ่านข่าวติดตามข่าวอะไรบ้างครับ
อยากทราบว่าประเทศไทยมีประชากรชื่ออะไรบ้างครับ
มีหนู
นนท์พัดโยบิวบีม
B M J G M เคนบอสซินดี้กีตาร์จูเนียร์จูวินจูเนียร์โนเนยคิดไม่ออก
หมดแล้วล่ะ
ยังมันต้องมีอีก ชัดชา
ชัดชา น่าจะหมดแล้วล่ะ หมดแล้ว
พี่จ๋อของ MonkeyEveryday นะครับเป็นสัตว์ชนิดอะไรครับ
เป็นลิงครับ
คิดว่าเขานิสัยเป็นยังไงครับ
ก็น่าจะน่ารักอยู่ครับ
แล้วพี่น่ารักไหมครับ
ก็น่ารักครับก็น่ารักครับ
แล้วเราได้เรียนกับ MonkeyEveryday กันอยู่หรือเปล่าหรือไม่ได้เรียนเลย
ก็มีลองเข้าไปทำข้อสอบบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ เหมือนกันค่ะ ลองปริ้นออกมาทำดูว่าในข้อสอบเป็นยังไง แล้วก็จะได้แบบว่ารู้แนวทางอะไรพวกนี้
พอได้ลองใช้นะครับ คิดว่าจะมาเป็นแบบสมาชิกของเราบ้างหรือเปล่า
ก็มีคิดไว้บ้างค่ะ ใกล้ๆสอบวันจริงอะไรอย่างนี้ จะไปลองตะลุยเยอะๆเลยค่ะ
กลับไปซื้อคอร์สเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเนื้อหาใน MonkeyEveryday ดีไหมครับ
ก็มันมีทั้งยากแล้วก็ไม่ยากแล้วก็สามารถทดสอบความรู้เราพื้นฐานก่อนที่จะเรียนได้ แล้วก็มันจะมีแบบสอบถามว่าเนื้อหาเราอยู่ตรงไหนควรวางแผนการเรียนยังไงอะไรอย่างนี้
หนูว่าดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนได้แบบว่า เหมือนวางแผนในการเรียนแล้วก็แบบว่าเหมือนมีเป้าหมายว่าเราแบบว่าต้องทำเท่านี้เท่านี้ถึงจะแบบสอบเข้าติดอะไรเงี้ยค่ะ
ก็มีข้อสอบให้เราทำให้เราได้รู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเอง จะได้รู้ว่าแบบเราควรแก้ตรงไหนในการทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีเยาวชนทุกคน
การทำข้อสอบ PAT 1
ปากว่าตาขยิบแผนการร้ายไหม
ปืนใช่ป่ะไฟเหรอไฟ
สวัสดีค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่จ๋อแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะคะ ที่ทำเรื่องดีๆแบบนี้มาให้เด็ก 66 อย่างพวกเราทำค่ะ <laughs> ช็อตไปเลยเหรอ ฮัลโหล ขอใส่ใคร <laughs> พอแล้ว
ครับผม จะให้ผมพูดอะไรอ่ะ ก็สวัสดีทุกคนครับ ก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่มาสอบงานในวันนี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ทุกคนสอบได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนจำ MonkeyEveryday ไว้ในใจนะครับ ในฐานะหนึ่งในคนที่ช่วยทำให้น้องสอบได้มหาวิทยาลัยในฝันนะครับ ขอบคุณครับ อะไรอ่ะ ตามอะไรกันเดี๋ยว
สอบเสร็จแล้วอ๋อ สวัสดีครับน้องๆครับสวัสดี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 ครับข้อสอบเป็นไงบ้างครับ
โอ้ใช่เลย แย่เลยไปไม่เป็นช่วยด้วย
สบายครับ
ครับ ครับ
ข้อสอบแล้วอ้องเลยเหรอครับ
ครับผม
เมื่อกี้สอบอะไรมาครับเนี่ย
ครับ PAT 3ครับ
PAT 1เมื่อกี้
PAT 1ครับ
สอบเป็นหมอคุณไปหาหมอก่อนไหมครับเนี่ย
จริงๆ ในส่วนของข้อสอบวันนี้นะครับที่ทีมเราตั้งใจออกแบบมานะครับเพื่อสำหรับน้องๆนะครับในวันนี้ที่น้องๆจะได้มาทำร่วมกันใช่ไหมครับคุณตะวัน
ใช่ครับ เราตั้งใจมากๆในการ research ทุกคำถาม ทุกข้อ ทุกเฉลย
แล้วก็ทุกถ้อยคำพูดจาอ่อนหวานเสียงเย้ายวนใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
บอกว่า
รักรักเจอกัน ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมจะฝากไว้นะครับว่า Monkey Everyday นะครับเก่งขึ้นได้ทุกที่ ดีขึ้นได้ทุกวัน Smarter Every day Better Everywhere สวัสดีครับ
พูดมาโต้ไม่เคยถูกอะ